สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำขนมปุยฝ้ายกัน แป้งเค้ก 200 กรัม ตามด้วยผงฟู 1 ช้อนชา คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนที่จะนำไปร่อนนะคะ น้ำตาลทราย 175 กรัม ไข่ไก่สดเบอร์2 1 ฟอง วันนี้ใช้นมโรงเรียนเย็นจัด 100 กรัม ตามด้วยน้ำเปล่าเย็นจัดอีก 100 กรัมนะคะ กลิ่นมะลิ 1/4 ช้อนชา ตามด้วยมะนาว 1 ช้อนชา คนทุกอย่างก่อนนะคะ ให้เข้ากัน SP วันนี้ใช้กระป๋องขาวนะคะ ติดปลายตะกร้อแบบนี้ตี 4 นาทีด้วยความเร็วสูงค่ะ 4 นาทีแรกครบแล้ว ยกขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราก็ทำการปาดอ่างนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อจะได้ทั่วถึงกัน จากนั้นตีต่ออีก 4 นาทีด้วยความเร็วสูงเช่นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปาดอ่างเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้เราจะมาตีรอบสุดท้ายนะคะ 2 นาทีด้วยความเร็วต่ำสุด เพื่อเป็นการตัดฟองอากาศ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาแบ่งแป้งเพื่อที่จะผสมสีกัน วันนี้เราทำลายน้องหมีสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นสีชมพูกับสีน้ำตาลค่ะ ค่อยๆผสมค่ะ ค่อยๆใส่สีลงไปทีละเล็กจนวันนี้เราจะได้มาทั้งหมด4สีก็คือสีขาวน้ำตาลชมพู แล้วก็น้ำตาลอ่อนนะคะ พิมพ์วันนี้ใช้ขันข้าวเบอร์8แล้วก็พิมพ์จีบ3219นะคะ ใช้ทั้ง2แบบเลย จากนั้นตักขนมใส่พิมพ์ชั้นแรกจะใส่จนเกือบเต็มและชั้นที่2ก็จะใส่บางๆเพื่อเป็นการทำลายเวลาแตกออกมาจะได้สวยงามนะคะ กรีดหน้าด้วยน้ำมะนาวนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันแตกออกมาเป็นแฉก สวยงามตอนเอาไปนึ่ง จากนั้นเราก็มาวาดลายน้องหมีกัน เมื่อแต่งหน้าขนมเสร็จแล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการนึ่ง ตั้งน้ำให้เดือดจัดๆเลยนะคะ เมื่อน้ำเดือดจัดแล้วเราเอาขนมของเรามาตั้งกัน จากนั้นปิดฝา ยังไม่ต้องหรี่ไฟนะคะ นับ 1 2 3 4 นับไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง 10 วินาทีแรก พอครบ 10 วินาทีแรก เบาไฟลงค่ะ ตั้งเวลาจับเวลา 15 นาที ใช้ไฟกลางนะคะ ครบ 15 นาทีออกมาแล้ว เรียบร้อยค่ะ ปุยฝ้ายน่ารักมากเลยน้องหมีของเรา ไปทำกันดูนะคะ